สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะ กับเอแคร์สังขยาใบเตย ตรา ezy sweet gold section นะจ๊ะ มาเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่จ้า โอ้โห แบบดูตามรูปเนี่ย เฮ้ยไส้น่าจะเยอะนะจ๊ะ อ่ะ แต่ก่อนกินนะครับ มีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะ ในนี้มี แป้งสาลี นม ไข่ ถั่วเหลือง และผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะ มาแกะกันเลยจ้า ได้มาทั้งหมด นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกชิ้นนะจ๊ะ เทลงมาเทลงมา ตึ๊ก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 โอเคนะ เฮ้ยกินดีกินดี นี่ <laughs> เอาตรงนะไม่ได้โจมตีนะครับ เนี่ย เห็นชัดๆเลย ไอ้รูที่พ่นเข้ามาเนี่ย <laughs> เนี่ย อืม อืม เราก็จะเห็นนะครับไอ้ตรงรูใหญ่ๆที่เขาฉีดพ่นสังขยาเข้ามา ตรงๆเลยนะ อันเนี้ยราคาเท่าไหร่วะ ถ้าจำไม่ผิดจะยี่สิบเก้าบาท หกหารสามสิบเก้าตกอันละห้าบาท ก็เขาบอกนะครับว่า ถ้าเทียบกับอันละห้าบาทนะ ก็ไม่เหลือละห้าบาทอะคราวนี้ในเรื่องของไส้สังขยานะครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้ คุณดูดิ รูปประการโฆษณา รูปประการโฆษณา <laughs> เนี่ยเห็นไหมว่าสังขยาเขาก็แบบว่าอะไรว่าสังขยาก็รสชาติดีนะ แล้วก็ให้มาพอควรนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ขนาดนี้ไงแต่ถามว่า โอเคไหมก็โอเค แต่ว่า เนี่ย เราเห็นในรูปนี้ไง เราก็เลยคิดว่าน่าจะได้เยอะกว่านั้นนะครับ แต่ก็ไม่ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เห็นไหม มีส่วนที่เป็นอ่ะตั้งอยู่แขนว่า แต่ก็ยอมรับนะครับ ก็ยังให้เยอะกว่า เจ้าทั่วไปในเรทราคาห้าบาทครับ โอเคไส้ถือว่าเยอะใช้ได้คราวนี้ถ้าเทียบกับในเรทราคาห้าบาท เนื้อแป้งไม่ต่างกับเอแคร์ละห้าบาทของเจ้าทั่วไปเลยสังขยาไส้ต่างกันตรงที่ในเรทราคาห้าบาท ตัวนี้ถือว่าให้ไส้เยอะกว่า แล้วก็รสชาติไส้ก็จะได้รสชาติของสังขยาใบเตยที่โอเค แล้วก็ไม่หวานมาก อันนี้ที่ชอบอย่างหนึ่งคือ ตัวนี้ไม่หวานมาก เจอสังขยาใบเตยเจ้าอื่นอ่ะบางทีมันหวานหวาน อันนี้ไม่ค่อยหวานครับ อันนี้หวานกำลังพอดี ก็โอเคก็ถือว่าใช้ได้ถ้าเทียบกับในราคาห้าบาทนะครับ คุณไปกินเลยเอแคร์ราคาห้าบาท แป้งขนาดนี้ ไส้ ตัวนี้ให้ไส้เยอะกว่าในเรทราคาห้าบาท ส่วนรสชาติของไส้ ก็ต่างกับเจ้าอื่นคือมันไม่ค่อยหวาน แต่ว่าในเรื่องรสชาติความเข้มข้นก็พอๆกัน โอเคครับเราเจอกันรีวิวคลิปนี้ไปเท่านี้จ้ะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ